ก็ไม่รู้มันเผือกอ่ะมันมาไม่รู้ครับ รุ่นครับนี่แยกออกมา
แยกออกมาจากพ่อแม่
แยกมาจากเราก็ปล่อยทับแล้วตอนนี้
เนาะมาขาย
อีกอย่างหนึ่งนี่ก็จะแพงหน่อยเพราะมัน
มันเป็นหนูมงคลเลี้ยงเป็นหนูมงคล
เป็นหนูมุก
หนูมงคล สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับแฟนเพจทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ ช่อง อยุธยาที่ดินเมืองเก่านะครับวันนี้ก็พามาดูที่ บ้านบ้านเลขที่ 83/5 1 หมู่ 5 ตำบลหนองขนากอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้ก็มาดู กิจการนะครับกิจการของ อ้วนฟาร์ม วันนี้จะ มาดูฟาร์มหนูนะครับฟาร์มหนูพุก โอ้โหมีหลากหลายเลย มีทั้งหนูดำหนูขาว เห็นไหมแล้วก็นี้เป็น เขาเรียก บอนสีที่ทางฟาร์มเขาทำไว้ก็ สวยๆ เนาะเดี๋ยวไปดูไปพูดคุยด้วยกันว่ามีอะไรบ้าง ก็ทดลอง เป็นฟาร์มเล็กๆทดลองเลี้ยงดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร อันนี้เดี๋ยว อ้วนฟาร์มก็ให้คุณพ่อเข้ามาคุณประดิษฐ์นะครับวันนี้ก็มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้อ้าวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมอยู่ที่ 83/1 หมู่ 5เนาะ
ครับครับครับหนอง
หนองขนากท่าเรือ
ขนากหนองสวงหนองสวงก็เรียกบ้านหนองสวง
บ้านหนองสวง
บ้านหนองสวงบ้านหนองสวง
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้เลี้ยงหนูอะไรนะ
หนูครับเลี้ยงหนู
หนูอะไรอ่ะ
หนู อะไรหนูพุก
หนูพุก พันธุ์ใหญ่ๆเนาะ
หนูพุกพันธุ์ใหญ่ๆครับ
อันนี้ทดลองเลี้ยงดูเนาะ
ทดลองก่อนครับแต่ทดลองก็เล่นไป
อ๋อ หลายหมื่น
เยอะไปหลายหมื่นอยู่ขนาดทดลอง
<laughs> หลายหมื่นอยู่ อันนี้เลี้ยงในวงถังปูน
อันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตอนนี้
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ม
ตอนีนี้กำลังผสมอยู่ตอนนี้
ประมาณ10วงเนาะ
นั่นแหละประมาณไป
แต่เราใช้เป็น2ชั้นใช่ไหม
สองชั้นสองวง
แล้วข้างล่างก็ทำเป็นอะไรนะเอาน้ำ
ขวดน้ำอันนี้เติม
อ๋อเติมน้ำ
ให้หนู นี่ครับ
ไหนเนี่ยเดี๋ยวขอดูข้างในที่ว่ามันมีอะไรบ้าง
นี่ก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กำลังผสมอยู่ตอนนี้กำลัง
อ๋อกำลังขยายว่างั้นเถอะ
ขยายอยู่
หนูที่นี่มันไม่สกปรกเนาะ
ไม่สกปรกครับสะอาดครับดูได้เลยครับลองได้เห็นไหม
อ๋อ โอ้นี่
สะอาดของเราสะอาดครับไม่มี อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับตอนนี้กำลังนั่นอยู่ทับผสมอยู่
เยอะ อันนี้ถ้าเขาเรียกอะไรถ้าขยายฟาร์มนี่สามารถ
มาได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มีจำหน่าย
อ๋อเผื่อใครสนใจเนาะ
ใครสนใจราคากันเอง ไม่ถึงกับ ขั้นแพงขนาดนั้นครับของเรา
เพราะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ
ครับช่วยเหลือกันได้พวกที่สนใจเพราะเราก็เห็นใจ
เนาะเพราะ
เพราะเศรษฐกิจอย่างนี้
โอ้หลายๆที่ก็น้ำก็ท่วมเนาะ
ตอนนี้ท่วม แถบนี้ ท่วมหมดครับเขื่อนพระราม6แถวบริเวณรอบบ้านเนี่ยครับ
ท่วมแต่ตรงนี้ไม่ท่วม
ตรงนี้มันสูงครับ สูง
ว่า
ก็เกือบไป
เกือบไปเนาะ
เกือบไป
แต่ก็ว่าน้ำเริ่มจะลดลงมาเรื่อยๆแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมหลายๆจังหวัดเนาะ โอ้โหโน่นโน่น
นี่ตัวนี้เชื่องครับตัวนี้เชื่อง
เชื่อง
พ่อพันธุ์
พอพันธุ์มาโชว์หน่อยตัวนี้เล่นได้เลยครับตัวนี้เชื่อง
มันยอดมาก
ไม่ดูไม่ดู
ต้องจับแต่เด็ก
อันนี้มีทำขายได้ป่ะ
มีครับ
มี
แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อย
ยัง
ตอนนี้กำลังเพาะอยู่ เพราะก็ ขายไป
บ้างขายไปบ้าง
ก็มี พวกมาสั่งไม่ทันครับตอนนี้ไม่ใช่ว่าไม่ทันขาย
ส่วนมากแต่ก็ขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มากกว่าเนาะเราจะไม่ขายเป็นหนูแบบหนูแปรรูปเนาะ
ครับก็มีบ้างแปรรูปไม่ได้ไม่ขายมีเหมือนกัน
มีบ้าง
ไปสั่ง
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ก็ราคาก็พูดคุยกันได้หลังไมค์เนาะ
หลังไมค์ มีเยอะนี่ครับกำลัง ของเรา
นี่ มาให้ดูโอ้นี่ อันนี้วงหนึ่งนี่ก็ตัวเมียสองตัวผู้หนึ่ง
จะส่วนใหญ่จะอย่างนั้น
อันนี้ลูก
นี่ครับอันนี้ออกแล้วครับอันนี้ออกแล้วลูก
ออกแล้วเนาะไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ชมอันนี้เรานี่
อ๋อนี่กำลังรุ่นเลย
กำลังนี่ครับ
นี่
อันนี้ยัง แยกไปแล้วเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แยกไปแล้วครับนี่เหลือแต่ลูก
อ๋อฟางใส่แล้วก็เอาอาหารให้
ครับสะอาดของเราสะอาดครับไม่ต้องกลัวไม่มีสกปรกของเรา
อยู่
แล้วมีหนูเผือกแล้ว
อ้าวมีหนูเผือกอีก
มีหนูเผือกครับ
เดี๋ยวไปดูด้วยกันเดี๋ยวไปดูด้วยกัน
ครับ หนูเผือกตาแดงสวยขาวสวย ของเราอย่างนั้นครับพิเศษก็มีครับ
อันนี้มัน คือมันไม่ค่อยมี
มันก็ไม่รู้มันเผือกอ่ะมันมาไม่รู้ครับเนี่ย
ตรงนี้จะมีตัวเล็กอยู่3-4ตัวตัวเล็กๆที่เป็นเผือกนะ
เผือกครับ
แล้วก็จะมีปนดำ
มี เนี่ย
อีก5ตัวตัวเล็กตัวดำๆ
หนูคอกเดียวกันไอ้ตัวใหญ่นี่ไม่ใช่เอามาเลยครับเนี่ยคอกเดียวกันมันนอนอยู่ไอ้เผือก
อ๋อ
เนี่ย
โอ้โห
คอกเดียวกัน
อันนี้ก็เป็นความรู้อีก
ไม่รู้มันมายังไงเราก็ไม่รู้ความแปลก
อันนี้หนูรุ่น
อันนี้หนูรุ่นอันนี้หนูรุ่นครับ
แยกออกมาจากพ่อแม่
แยกมาจากพ่อ
อันนี้ก็เดี๋ยวจะพอมันโตหน่อยก็แยกบ่อเนาะ
แล้วเราก็ไหนขายได้
ตัวผู้ตัวเมีย
ขายตัวเมียคัดเป็นพันต่อไป
โอ้เยอะเยอะมากมาที่นี่ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังครับนี่
มาได้ความรู้ได้ความสนุกด้วยเนาะ
อันนี้เราก็ปล่อยทับแล้วตอนนี้
นี่ผมว่านี่มันใกล้จะท้องแล้วตัวนี้นี่
ครับ
ตัวนี้ใกล้ท้องแล้ว
ตอนนี้เราก็ปล่อยอยู่ตอนนี้
ใหญ่
ดีจังเลย
ก็ตัวเมียใหญ่มากก็ มันจะ ไม่ค่อยให้ลูก
อ๋อมันจะแก่มันแก่จัด
ถ้าอ้วน มันอ้วนถ้าต้อง
อย่าให้มันอ้วนมาก
อ๋อ
ให้ตัวเมียต้องผอม
เลี้ยง
เออ
ถ้าอ้วนจะไม่มีลูก
ให้มันอดข้าวได้ไหม
ไม่ได้ครับได้แต่มัน
มันจะใหญ่ของมันเอง
เอ
ธรรมชาติของมัน
ใช่มัน
อ
เราต้องดูด้วย
ธรรมชาติ
อืม
ถ้าอ้วนมากเราก็ต้องเบาอาหาร
อืม
เดี๋ยวจะขยายอีกเนี่ยจะรอล็อกอีกเนี่ย
น่าจะ
อ๋อรอ
ยังเนี่ยที่ว่างยังต้องเดี๋ยวใส่ล็อก
ก็ว่าจะซื้อที่สัก10 ไร่นะมาเลี้ยงหนูเนี่ยนะ
โอ้โห
ใช่ครับใช่กำลังลงทุนอยู่ครับตอนนี้
<laughs> ที่นี่มีทั้งอะไรนะมีทั้งหนู
หนูไก่
ไก่
ไก่ไข่
อันนี้ก็พอได้กินครับ
เออ
เราเลี้ยงเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้
คืออยู่แบบพอเพียง
เก็บไข่ทุกวัน
แล้ว
เก็บไปแล้วไข่เก็บไปแล้ววันนี้5-6 ฟอง
ก็ต้นไม้
เดี๋ยวก็ต้นไม้
พวกไม้ดอกไม้ประดับเนาะ
ตามภาษาชาวบ้านครับอยู่แบีบตามภาษาชาวบ้าน
ม เออคือเราไม่แบบว่าไปเดือดร้อน
พอได้พอได้
มีก็กินไม่มีก็อดเนาะ
เอาไม่มีก็อดแน่นอน
<laughs> ผักสวนครัวพวก
ก็มีบ้างปลูก
ผักบุ้ง กะเพราโหระพาได้มีครบหมด
อยู่ เนี่ยนะปลูกอยู่บนโน่นบนโคกอีกปลูก
อ่า
ฝรั่งครับพอได้กินไปทำสวนทำอะไรไป
ก็ขอฝาก ฟาร์มเล็กๆอ้วนฟาร์ม
ฟาร์มเล็กๆฟาร์ม
อยู่ที่หนองขนาก
หนองสวงหนองสวง
หนองสวงบ้านหนองสวง
บ้านหนองสวงตำบลหนองขนาครับ
ตำบลหนองขนาก อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ใช่ครับ
เบอร์โทรมีไหมเบอร์โทรติดต่อ
มีครับ092ครับ
อ่า
936
อ่า
4856ครับ
เอาอีกรอบหนึ่ง
092
เอาลืมเบอร์926ป่ะ
926 4856ครับ
ครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ